นะคะอ่ายังไม่เห็นเนาะว่าคันไหน
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อยู่จอดอยู่ทางนู้นนะคะ อ่า ไปดูกันเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้แค่ให้แบบว่ายั่วๆเนาะ <laughs> ถ่ายยั่วๆนี่ค่ะใช่ยั่วโมโห
ยั่วโมโหครับ
นี่ค่ะ เปิดรอไว้แล้วนะคะ Civic Dimension ปี ศูนย์ห้า นะคะ นี่ไฟตาไฟตาเหยี่ยวเนาะที่วัยรุ่นเขาเรียกกัน นี่ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่เลย บุ๊คเซอร์วิสครบ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน และที่สำคัญนะ คันนี้มือแรกมือเดียวค่ะ นี่ อายุขนาดนี้มือแรกมือเดียว นี่ซุ้มเดิมๆเลยค่ะ ดูได้เลย เดิมๆนี่ค่ะ เพจค่ะ สติกเกอร์ยังอยู่เลยอะ
เดิมสนิท
นี่เดิมๆเลยค่ะ มอกยังอยู่เลย และรถที่เต็นท์ทุกคันจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องขอเลยโลมาน้อยจัดให้จัดให้ทุกคันเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่คันนี้นะ ฝากระโปรงค่ะ เดิมๆเลย นี่ ยังอยู่เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยเนาะนี่เอาตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
คันนี้ คันนี้เจ้าของเป็นไงครับ
อะไรนะคะ
เจ้าของเป็นไงครับ
เจ้าของเป็นผู้หญิงคันนี้ เจ้าของเป็นผู้หญิงดูแลรักษารถดีมากๆเลยค่ะ นี่ ดูภายในไมล์นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามโลนะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ ท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลยว่าไมล์แท้ค่ะ นี่
คือก่อนซื้อเข้าทุกคันจะบอกว่า
ดู
เราเช็คละเอียดครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเองก็กลัวครับ
ใช่ ต่างคนต่างกลัว <laughs> เช็คละเอียดเลย
ใช่เช็คละเอียดมาก
นี่
คันนี้ไม่เคยแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เคยแก๊ส ลูกค้าบางทีแบบ
ถ้าพบว่าเคยแก๊สมาคืนได้เลยครับพูดตรงนี้เลยครับมีหลักฐานครับ
ใช่ นี่ ภายในดูได้เลย แผงประตูข้างเลี่ยมๆเลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ
อ่าปิดเลย
อ่า เดี๋ยวไปปิดก่อนนะคะ มาดูข้างหลังเลย ไม่เคยแก๊สค่ะคันนี้ นี่ ข้างบนก่อนไหมคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยค่ะ นี่ อ่า ที่เห็นอันนี้ลูกค้าสงสัยเนาะ คืออะไรวะ เล่มค่ะ เล่ม นี่
มือแรกมือเดียวเลย
มือเลยอุ้ย เล่ม หล่นแล้ว
โอเคสักครู่ครับ
นี่ค่ะ
นะครับ
มือแรกมือเดียวนะคะ
ขออนุญาตไม่เปิดนะครับ เนื่องจากกลัวเดี๋ยวมันมีมิจฉาชีพ
ใช
แต่เรายินดีโชว์เล่มเลยครับ
่
ลูกค้า add ไลน์มาก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยแก๊สใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวรื้อให้ดูสักครู่นะครับ
อ่า นี่ค่ะ
ต้องเลือกอีกอีกอันหนึ่ง
อึ๊บ
เออ นี่ดูเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
สักครู่นะครับ มันหนักครับ สงสารโอเล่ครับ เดี๋ยว
นี่
ที่ไปช้อปปิ้งไม่เห็นบ่นครับ
แลนเดิมๆเลยค่ะ
เวลาช้อปปิ้งไม่บ่นครับ แต่ถืออันนี้จะบ่นครับ
เออ มันหนัก นี่ค่ะ ไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ ดูได้เลย
สามนาทีครึ่ง
อึ๊บ อันนี้ปีศูนย์ห้านะ
เลขทะเบียน
เลขทะเบียนค่ะ
ใช่ครับ
สองสี่สามสองท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คได้เลย
ไม่เคยโอนย้ายหมวดอะไร
ว่าไม่แท้ค่ะ ดูกันอีกฝั่งเลย นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ซื้อสดอย่างเดียวเนาะ แจ้งราคาก่อนเลยแล้วกัน บางทีลูกค้าอยากรู้ราคาแล้วเนาะ ราคาซื้อสดนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเน็ตเน็ตเลยค่ะ ราคานี้ อ่า เน็ตเน็ตคือแบบ ราคานี้เน็ตเน็ตคือจบเท่านี้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้ว อ่า นี่ค่ะ พร้อมจัดส่งฟรี แล้วก็โอนฟรีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ไปส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือที่ไหน เราก็ไปส่งให้ฟรีค่ะ เต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรี พร้อมซื้อจริงแล้วโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 นะคะ เป็นเบอร์ของพี่อ้นค่ะ และอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของโอเล่ จะโทรหาใครก็ได้นะคะ นี่ ซื้อสด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เลย จัดส่งฟรีโอนฟรีค่ะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วกดติดตามโอเล่ด้วยนะคะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทรมาเลย เราไปส่งให้ฟรีๆเลยค่ะ จัดส่งให้ฟรีเลย อ่า
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเน็ตๆครับ
ใช่ค่ะ